ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เตรียมแถลงต้อนรับการกลับมาร่วมพรรคของนายอุตตม สาวนายน หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย และนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย ในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ หลังจากช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ได้มีการหารือกันที่โรงแรมพูลแมน คิงเพาเวอร์ ทั้งนี้พลเอกประวิตรต้องการให้ภาพออกมาเป็นการก้าวข้ามความขัดแย้ง โดยคาดว่านายอุตตมะจะดูยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ และนายสนธิรัตน์ดูยุทธศาสตร์การเมือง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติติวเข้มทุกหน่วยติดตามบริษัทจำหน่ายสลากออนไลน์ พบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกลุ่มผิดกฎหมาย เตรียมแจ้งข้อหาฟอกเงินการพนันและจำหน่ายสลากให้บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมเสนอศาลสั่งปิดแพลตฟอร์ม กรมทรัพยากรธรณีพบรอยเท้าไดโนเสาร์แห่งใหม่มากกว่า สิบ รอยในวนอุทยานภูแฝกกาฬสินธุ์ คาดอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปี สันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็ก สูง สอง เมตร ยาว ห้า เมตร เตรียมพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยา สถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดพิจิตรส่อเค้ารุนแรงตั้งแต่ต้นปี โดยพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยมระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร เริ่มแห้งขอดตลอดสาย มองเห็นพื้นทรายเป็นเกาะแก่ง มีเพียงร่องน้ำเล็กๆช่วงกลางแม่น้ำ ด้านชลประทานพิจิตรเร่งวางแผนบริหารจัดการน้ำ เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนมีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้ง อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเผยที่ประชุมคณะกรรมการว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ยูเนสโก จะประชุมพิจารณาสงกรานต์ของไทยในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า ธันวาคมนี้ ขอหน่วยงานต่างๆสร้างการรับรู้คุณค่าดั้งเดิมของประเพณีสงกรานต์เพื่อสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น